สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ปลาที่ลุงเสือหว่านแหมานะป้าสาก็จะแกงนะคะ แกงใส่หน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองนะคะ ก็ เราทำเองนะคะ แต่เราก็จะล้างหน่อไม้ดองนะลงหม้อเลยนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ป้าสาไม่ได้ต้มนะคะ เราล้างน้ำเปล่านะคะ หน่อไม้นะคะ อ่อนมากนะคะ ใส่หน่อไม้นะคะ เสร็จเราก็จะทุบนะคะ ตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ใส่นะคะ แล้วก็จะตำพริกนะคะพริกสดนะ พริกสดใส่เกลือนะคะ เราก็ตำพริกนะคะตำพริกแล้วก็ทุบตะไคร้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าสาก็จะเอาใบมะกรูดใส่นะคะ
จ้าให้ซอยเฮ็ดหยังบ่
เปล่าแกงปลา แล้ว ใส่ใบมะกรูด ปลาจนเน่าตัวสิได้เฮ็ด อู้เอาบ่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็รอน้ำเดือดนะคะ แล้วค่อยเอาปลาลงเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้หม้อเดือดนะคะ ไปเก็บผักอีตูก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูผักอีตูกันนะคะ ผักอีตู เป็นดอกหมดแล้วนะคะ เราจะเอาแต่ยอดมันนะ เก็บเอาไกลๆนี่แหละนะ ใส่ใบมะกรูด ปลาจนเน่าตัวสิได้เฮ็ด อู้เอาบ่
แล้วมา
เสร็จแล้วนะคะ เราก็รอน้ำเดือดนะคะ แล้วค่อยเอาปลาลงเนาะ แล้วก็ปิดฝาไว้ให้หม้อเดือดนะคะ ไปเก็บผักอีตูก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูผักอีตูกันนะคะ ผักอีตู เป็นดอกหมดแล้วนะคะ เราจะเอาแต่ยอดมันนะ เก็บเอาไกลๆนี่แหละนะ เราไปดูต้นข้างนอกนะคะ มีหลายต้นนะคะ นี่ ต้นนี้ก็ จนแก่เบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเม็ดมันแห้งแล้วก็มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่นะ หอมนะคะ หอม เราปลูกแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้เร่งปุ๋ยนะคะ โอ้ยุงก็หลายแท้ๆคำมานะ มันอยู่ใกล้ป่ายางนะคะ ยุงเยอะ หน้าฝนนี่ค่ำมายุงเยอะ นั่นนะเก็บผัก อันนี้มันก็ยังจับมือปับๆอยู่ หอมหอม หอมผักอีตูนะ ดอกบานชื่นนะที่ดอกใหญ่ค่ะแท้ แต่ละดอกนะเบ้อเร่อเลยนะคะโอ้สีแดงสดเลยนะ ยุงเยอะนะยุงเยอะ หอมห่วยห่วย หอมห่วยห่วยเลยนะคะ เราปลูกเองนะคะก็ธรรมชาตินะคะแบบเราซื้อตลาดเขาจะเร่งปุ๋ยเนาะเขาเร่งปุ๋ยให้มันสวยนะคะ ยอดมันจะได้สวยๆนะคะของเรานี่จะ ก็ใส่บ้างนะคะใส่บ้างแต่ว่าเราไม่ได้ใส่บ่อยเหมือนที่เขาขายในตลาดกันนะคะ เราก็หาเลือกเอายอดอ่อนๆนะคะ พอแล้วนะ กำเบลอแล้วนะคะ แค่นี้ก็หอมแล้วนะเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะคะรอน้ำเดือดเราก็จะเอาปลาลงนะคะ ค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะตอนนี้ป้าสาก็ปิดฝาหม้อไว้นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะเอาปลาลงเลยนะคะ เราจะยังไม่คนนะคะให้มันเดือดก่อนนะคะ เราจะปรุงเครื่องกันเลยนะคะ ปลาเปื่อยหมดแล้วนะคะ FC นะคะ แล้วก็ปรุงเครื่องนะคะใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ เดี๋ยวป้าสาจะเอารสดีมาใส่สักหน่อยนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเอา ใส่ใบแมงลักลงนะคะ หอมใบแมงลักนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ สุกแล้วนะคะ ปลาขาวมันก็เปื่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ